ครับ เป็นแปลนเลยครับ อยู่ข้างในนะครับ กะบ่รู้ว่าเขาจะเลี้ยงบ่นะ อยู่ข้างในนะครับ อีแตนมาปะ
เออ
คุณนะครับ อยู่ข้างในนะครับ
แม่นบ่
สวยๆเลยครับ
สดๆเลยเว้ย
อยู่ข้างในนะ เดี๋ยวไปได้บ่ล่ะ
นิ่ม ไปได้บ่ล่ะ เฮ้ย
เอ้ยพี่น้อง
โอ้ พี่มาถ่ายอยู่บ่ ข้างนอก
อยู่ที่ข้างใหญ่ มันบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับ แต่ก็พอกินนะ อ๋อ เรากำลังจะตัดนะครับ เรากำลังจะทำการตัด มันคือเหนียวเลย
โอ้โห โคตรเหนียวเลย
มาเดี๋ยวผมตัดให้ก็ได้มา อ่ะ
ไม่พอตัดทั้งๆ
บ่จับไปเด้อ บ่ตัดให้ จับไว้ มันนานไว้ มันเข้าได้บ่สุด
ไหน
มันเข้าสุดมันก็อันบ่คมไง เพราะว่าแก้วล่างมันแตก โอ้ บ่ได้ดอก
ตัดแห้งๆ ตัดทั้งลุ่ม
บ่ได้
ตัดทั้งลุ่มอีกได้อยู่
บ่ได้เลย แข้วมันแตกอะ มันตัดบ่ได้ เราเบิ่งไม่เป็นไรนะ โอ้ย ต้องเป็นกระชัด สุดยอดเลย สุดยอดวะ ข้างทาง สวนน้ำพริกครับนี่
เอ้ย บ่ได้
เห็นปะ โอ้ย สวยๆ นั่นก็งามอยู่นะครับ ก็บ่ถือว่าแย่ แข็งแข็ง
ต้องกบ
โคตรแข็งอ่ะ บอกเลย งานี่โคตรแข็ง แข็งโคตรๆ ขาดบ่ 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 มึงตาย มึงตายแท้ๆ
พอแท้
เกือบแล้ว เกือบแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ขาดแล้ว อ้าว
แต่ตัวนี้แล้วตัวลุ่มบ่ขาด
ขาดแล้ว ขาดแล้ว พอละมั้ง ควันสิเมานำเด้ กำลังตัดอีกแล้ว อืด อืด อืดจ้ะ อืดจ้ะ มันก็จะงานอยู่ได้นะครับ